จิ้มอีก
บุยถ่ายจิ้มอ่ะหืมเก็ดอืม
อืมทาจิ้มก็คือ
อ่ะมัมเลยมัมเลย
อืม
เอาให้หนู
อื ม
เป็นไดลูก เป็นได เป็นไดลูก
มันเผ็ดซะแล้วมันสิเป็นหยังแต่เบิ่งน้ำลายเพิ่นสิ
ไม่เป็นไร
เผ็ดบ่ลูก
ออกเป็นมันหยัง
อุ๊ย
เผ็ดบ่
ซีดซีดซีดแล้ว
เอาผ่านชุบน้ำมาเช็ดปาก
จิ้มอีกอะ จิ้มอีกอะ
อุ้ยอ๋อ บ่เข็ดอ่ะ
โอ้ แน่นอนแท้วะ
อืมแซ่บเตี๋ยแซ่บ
อุ้ยอุ้ย
แซ่บ
อุ้ย
เผ็ดบ่ลูก
ว้ายไม่เผ็ด
บ่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ด
โอ้ย
โอ้ย
เออแม่
ไม่เผ็ด
โอ้ยทาแจปากแม่
น่ะพริก พริกเกลืออยู่ริมปากมันน่ะ เอาอันนั้นมาเช็ดให้มัน
อืมโอ
โอ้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 
อื้อ
้ย
อืมอืมแซ่บหลายเตี่ยแซ่บบ่แซ่บบ่ลูก
เปลี่ยนเปลี่ยน อันเปล่าน้ำสิ
หนูใช้ทำหลังคาบ้านที่รถบีกินน่ะหนูทำไม่พอ
ท้องเสียซะเนาะ อืม
เนี่ยนะทำตาหวานใส่เขาเพาะ
เปรี้ยวทำตาหวานด้วยเปรี้ยวทำตาหวานด้วย
แซ่บหลายติลูก
ฮะทำตาหวานด้วยเปรี้ยว
อืม
โอ้ยคนผู้ให้ไงเอ
บีดเลย
โอ้
้ย
ย
จุ่ม
จม
จม โอ้ยเลียเลียเลีย
โอ้ยเพชรเหรอ
อืมเผ็ดเผ็ดเอาว่าเผ็ดติลูก
มันพายมันซื้อนี่ดิเจ๊ไปเห็นไปแลกเอาติ